สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้แดดดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปทางไหนมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้ออากาศก็ดีดีจ้าอากาศกำลังดีแดดจ้าแดด เราจะพาพ่อแม่พี่น้องไป หาเลาะหาเบิ่งหยังเนาะจ้าเนาะเฮามาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขา มุมใดทิศใดอีกเนาะจ้าเนาะหน่อไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ฝรั่งเศสอยู่รั้วเขานะจ้านี่เป็นป่าหน่อไม้จ้า เบิ่งป่าหน่อไม้ของเฮา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหน่อไม้เด้อจ้าบัดนี้เด้อป่าหน่อไม้มันออกเต็มแล้วจ้าเข้าไปซ่องเบิ่งแล้วเข้าไปซ่องเบิ่งแล้วมันเป็นป่าหน่อไม้เต็มเลยน้ำมูนี่แถวนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นป่าหน่อไม้เป็นอันของป่าหน่อไม้เมิดเลยนี่ เขาว่ามันออกแล้วว่าซั่นเบิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องไปซ่องเบิ่งเนาะจ้าเนาะว่ามันเป็นบ่มีหน่อมีหยังบ่ เด้ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนี่ เป็นประมาณนี้จ้ะเป็นหัว เป็นหัวเป็นหยังเขาเบิดเลยนี่นะมื้อนี้จ้ะ ป่าหน่อไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งป่าหน่อไม้นำกัน เด้ อยู่ไสหน่อไม้คือบ่เห็นจักหน่อบุจ้ะเด้ คุณประกรณ์เราไปเบิ่งแล้วว่าหน่อไม้แท้หน่อไม้ว่าอยู่ไสคือบ่เห็นจักหน่อ นี่จ้ะ ประมาณบริเวณนี้จ้ะติดสวนเลนแบบนี้ ติดสวนเลน จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งหน่อไม้นำกันหน่อไม้ออกจ้ะหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ฝรั่งเศสหน่อไม้พุ่นน่ะ ตายออกแท้ออกว่าเต็มเลยจ้ะพุ่นน่ะ ออกเต็มเดินเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่อไม้ พุ่นน่ะ หน่อไม้จ้าพุ่นป่ามันอยู่ไส แม่พี่น้องจ้าพุ่นป่ามัน สะท้อนแสงบ่จ้าพุ่นป่ามันอยู่พุ่นเด้อจ้า ป่ามันอยู่พุ่นแต่ว่า มันลามออกมาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ่น พุ่นป่าหน่อไม้แต่ว่า หน่อไม้ฝรั่งเศสบ่อยู่นำก่อเด้อจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ป๊าดดำๆอยู่น่ะแม่นเบิดจ้าแม่นเบิด พ่อแม่พี่น้องจ๋าแม่นเบิด หน่อไม้จ้าหน่อไม้ออกแล้วหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ออกคักออกแน่เก็บแม่พ่อมึงเก็บ โอ้ยเตะหลายมันหลายหลายเตะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เด้ น่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋ามาหักหน่อไม้นำกันมาหักหน่อไม้นำกันจ้า ไปลวกกินกับอันแจ่วกะปิอีหยังเด้อจ้ะหน่อไม้อันนี้บ่ต้องต้มเด้อจ้ะมันหวานจ้ะหน่อไม้อันนี้หวาน แกงได้เลยจ้ะสามารถแกงได้เลย แกงกินได้เลยจ้ะทุบแปะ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 แล้วก็แกงเลยจ้ะอันนี้พูดน่ะหักดังกกกกกกฮะเห็นบ่เต็มกำมือบึดเดียว เอ้ยมากินแกงหน่อไม้สดๆนำกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้หน่อไม้ฝรั่งเศสแล้วนะจ๊ะหน่อไม้ฝรั่งเศสออกแล้วจ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพื่อมาหักหน่อไม้จ้าเสียงหักนะโปะโปะอยู่พุ่นนะเสียงหักนะพุ่นนะโซดากอีกต่างหากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอวาเราว่าเบิ้ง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 สิพาหักพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้นี่พุ่นนะโอ้โหโอ้โหแม่พี่น้อง ออกแล้วออกแล้วเว้าดังบ่ได้เด้อจ้ามันอยู่ตึกเขาจ้ะพุ่นน่ะมันอยู่ตึกเขาจ้ะอยู่ตึกเขาโอ้คือหักบ่ได้นอนนี่โอ้พอมึงหักบ่ได้นอนนี่อือพอมึงเอาบ่ได้นอนนี่โอ้พ่อแม่พี่น้องจ้ะนอนนี่เอาบ่ได้หักให้แน่หักให้แน่พุ่นน่ะโอ้ถมดินถมดินถมพุ่นน่ะจ้ะพุ่นพุ่นออกเต็มซากลากเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นน่ะออกคักออกแน่ออกเป็นแถวเลยนะพ่อแม่พี่น้องจ้ะหน่อไม้มันกำลังขึ้นจ้าพุ่นน่ะ มันบ่ได้อยู่ในก่อเด้อจ้าหน่อไม้อันฝรั่งเศสมันสิอยู่อันนอกก่อจังซี่จ้าพุ่นน่ะ อยู่นอกก่อจ้ะจังซี่ก็เอาได้อยู่เดะน่ะจ้ะหักมันก็ได้ยาวอยู่แต่ว่าสิจงไว้ให้มันยาวก่อนจ้ะมันยาวก่อนโอ้หน่อไม้จ้าแม่พี่น้องจ้าค่ะป่าหน่อไม้ <laughs> มองจอดรถเขาแต่ว่าเขาอ้อมเป็นรั้วจ้ะเป็นรั้วบ้านรั้วบ้านเด้อจ้ะนี่รั้วบ้านรั้วเชื่อมต่อกับสวนเด็กเล่นรั้วบ้านจะเลยกลายเป็นป่าหน่อไม้ออกมาเต็มขันยามันออกเดินนี่แมนเบิดจ้ะเดินนี่เดินนะมือนี่แมนเบิดเลยเมื่อกี้นี่พวกเขาเก็บอยู่พุ่นเก็บอยู่เดินนั่นจ้ะ สรุปอันนั้นหน่อไม้เฮาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> สรุปหน่อไม้ของเฮา แม่พี่น้องเฮาอันออกป่าเห็ดมาแล้วเฮามาสรุปอันหน่อไม้ให้เบิ่ง
ป่าหน่อไม้สนุกป่าเห็ด
โอ้ย ผัวเว้าผิดออกจากป่าหน่อไม้มาละเฮาสิมาสู่อันสรุปยอดหน่อไม้เฮาให้เบิ่งมันออกบ่ทันหลายจ้ะมันออกบ่ทันหลาย
ได้ยอมเดียว
ได้ซ้ำนี่ก็พอไปกินกับแก้วกะปิจ้ะ เด้มันออกหย่อมเดียวแต่ว่าอันกำลังเกิดเต็มอาญะอยู่จ้ะพุ่นน่ะยกขึ้นพอมึงยกขึ้นเด้
ได้กำบักง่างหนึง
<laughs> ได้กำบักง่างหนึ่งยกขึ้นสูงๆพุ่นน่ะยกไปใส่หน้าพุ่นน่ะเอออันนี้ <laughs> เอองามขนาดจ้ะได้ คักขนาดเลย